กับข้าวเก่งมากป้าเนี่ย
อืม
ทุกครั้งจะทำกับข้าวให้ลุงพลป้าแตนกินใช่ไหม
ค่ะ
ดูในยูทูบ
เอฟ ซีตัวจริงนะคะ
เอฟ ซีเอฟ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ซีนะ
มาตั้งใจมาหาลุงป้าแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ ถ่ายได้อยู่เนาะ
ได้
อ๋อค่ะ
ตั้งใจมาหาลุงป้า
ได้ค่ะ
แต่ว่าลุงป้าไปเที่ยวแล้วเนาะพาครอบครัวไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยว
เหรออ๋อ
พาเด็กๆเขาปิดเทอมเขาจะเปิดเทอมมันจันทร์หน้าก็เลยพาไป
อ๋อเหรอ แล้วป้าแตนได้เลยโชคอะไรเนี่ยจะถามอยู่โชคอะไรกับปู่เนี่ยป้าแตนเคยได้นะ
ยังค่ะงวดนี้ยังเลยเห็นป้ายัง <laughs> ค่ะ
เหรอยังเงียบอยู่ใช่ไหมเออป้าก็โชคดีอยู่เรื่อยเห็นโชว์ห้าใบ
เงียบอยู่ จ้า
ค่ะ
ก็ได้ตลอดกับปู่ให้
เขาเรียกว่า
ไหว้หรือยังคะเนี่ยคะ
ไหวแล้วไหวแล้ว
อ๋อค่ะ
เอฟซี อย่างเราพวกเรานี่สายเงียบ
อ๋อค่ะ
สายเงียบ
เอฟ ซี พลังเงียบ
สายเงียบเรารู้เราก็สายเงียบ
ค่ะ
มาไหว้มาเรื่อยไปอะไรมานคร มาจาก คำชะโนดมา
อ๋อ ไปคำชะโนดมาแล้ว แล้วจะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวไป
อ๋อ ไปเต่างอย
เต่างอยเสร็จ
ไป อะไรนะ
ไปนครพนม
นครพนม
อ๋อไปท่าพระธาตุพนม
ที่ลุงพลเดินอ่ะที่ลุงเดิน
อ๋อ
อ๋อ เดินไปพระธาตุพนม
ดูทุกอย่างไงดูหมดเลยนะเขาเดินไปไหนเนี่ย
จ้าเขาเดินแต่นี่แหละไปธาตุพนม
ไปโน่นนะ
โอ้ ไกลเหมือนกันนะ
ไกล
ไกล
ใช่
ลุงพลเดินไป
ค่ะรอสองร้อยกิโล
แต่ว่าที่ที่ที่ตั้งไว้น่ะเดินถึงก่อนนะ
ผู้การเขาไม่ค่อยได้ดูเขาแกไปทำงาน
เดินถึงก่อน
นี่แม่บ้านอยู่ก็ดูเลยลุงพลวันนี้วันนี้ไลฟ์ลุงพลไปไหนเนี่ยลุงพลป้าแตนไปไหนเนี่ยป้าแตนไปไหนกันเนี่ยแล้วก็ป้านั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ จ้า
แต่ลุงเขาเก่งนะเขาเดินเขาเดินแบบไม่ขึ้นรถเลยนะ
อ๋อ
เขาเดินไวด้วย
โอ้ลุงพลเก่งกับแข็งแรง
ค่ะ ขนาดเราเดินตามเราว่าไวไวจำเอายังวิ่งตาม
เออ
ดูเหมือนดูเหมือนเดินช้าแต่ไวมาก
น่ารักย่าชีเขาน่ารักดูตัวจริงเขาน่ารัก
ค่ะ
เขาเรียบร้อยว่ะเขาเรียบร้อยไปย่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชีกลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
คะ
ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะ
ค่ะ บอกลุงพลป้าแตนนะ เอฟ ซีสายเงียบมาเยี่ยม
ค่ะ จ้าจ้าเดี๋ยวบอกให้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอฟ ซี มาไหว้ปู่นะคะ ถามหาลุงป้าตั้งใจว่าจะมาหาลุงป้าแต่ไม่เจอกันนะคะ สวนทางกัน
สำหรับคลิปนี้นะคะช่วยดูให้ถึงห้านาทีด้วยนะคะ
ลุงป้าไป พาลูกๆไป
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี
เที่ยวก่อนเปิดเทอมนะคะ ไปแล้วค่ะ ไป
ก็มาจากกรุงเทพเนาะ
ไปคำชะโนด ไปคำชะโนดมาก็มาไหว้ปู่แล้วก็จะไปพระธาตุพนมต่อนะคะ สวัสดีค่ะแม่ดามาส่องดูปลาแต่เจอตัวเจ้าเจ้าตัวนี้นะ เอฟ ซี มันมาจ้องมองดักกินปลา แม่ดาก็ว่าดูเอ้าทำไมปลามัน วิ่งหนีไป โอ้โห นี่ไง มันมาแอบโอ้ โหตัวใหญ่นะ เอฟ ซี ไปแล้วไปแล้วดำน้ำไปหาปลาแล้ว โอ้ตัวใหญ่มากเลย โอ้ อ๋อวิ่งไล่จับปลาแล้ว โอ้มันมุดน้ำได้ เอามันหายใจในน้ำได้ นั่นไงนั่นไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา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  เอางูมันมุดน้ำได้บ่โอ้ปลาขึ้นมาเป็นฝูงเลย ปลาก็ขึ้นมาเป็นฝูงโอ้ตัวใหญ่จังเลย นั่นไง ปลาตัวใหญ่ขนาดเลย โอ้ เอาแล้วงูมันมุดน้ำอยู่ได้นานเนาะ เอากบอุ้ยมีกบด้วย โอ้เมื่อกี้นี่มีกบลอยไปใน เอฟ ซี เอาแล้วงูหายไปไหนแล้วล่ะ เจ้างูหายไปไหนล่ะ เห็นแต่ปลา ปลาได้ยินเสียงคิดว่าให้อาหาร ก็มาใหญ่เลย ได้ยินเสียงคิดว่าเราจะให้อาหารก็มาแต่เจ้างูหายไปแล้ว อะไรหิว แม่หิวปะ ดู ไปเข้าบ้าน ส่วนเจ้าแดงก็รอรอใน เอฟ ซี ดูผอมมากเลย ได้ยินเสียงกบร้องเราต้องไปช่วยเจ้ากบ โอ้ ไหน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  โอ้ โอ้ตัวใหญ่แท้ โอ้ ตัวใหญ่แท้ โอ้ มีบุญมีบุญ ถอยไปถอยไป กลัว ตัวใหญ่ขนาด ลบ ลบเร็ว จุยเฮ้ย ไปแล้ว ตัวใหญ่ขนาดเลย ว่าแล้วว่ามันดักอยู่ในนี้ โอ้ปลาซ่อนก็ตัวใหญ่ขนาดเลย โอ้เจ้ากบก็ตัวใหญ่นะเมื่อกี้ ไม่ได้ยังเห็นมันอยู่ในน้ำเลย มีบุญไม่กลัวเหรอมีบุญ ตัวใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้นะ มีบุญไม่กลัวเหรอ จำปาล่ะ อืม โอ้โห พริกนะคะ ลูกใหญ่มากเลย แต่น้ำก็ใสมากเลยนะเห็นปลา แต่ดูในจออาจจะไม่เห็นเห็นมันลอยมาทางนี้แหละ แม่ดาช่วยเจ้ากบนะ โยนไม้ใส่มันก็ลงไปในน้ำตัวใหญ่จังเลยนะ มีบุญกับจำปา หิวหิวนั่งกินดีๆลูกนั่งกินดีๆเออนั่งกินดีๆเหมือนพี่เขานะนั่งลง นั่งลงนั่งกินดีๆเออนั่งกินแบบมีมารยาทลูกนั่งลง นั่งลง เวลากินน่ะนั่งนะ หิวรอแม่แม่ทำงานกว่าจะเสร็จเนาะ เดี๋ยวดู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  กำลังพอดรับกันอยู่ในในสวนดอกไม้ นี่ สองตัวนะเนี่ย กำลังจูจีกันอยู่เลย งูมันจูจีกันแบบนี้เหรอคะ เอาเอาเดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆ นี่นะ นี่ เอ๊ะแต่ของแม่ดาทำไมมันเป็นขาวดำ มันต้องปรับสีใหม่หรือเปล่า แม่ดาก็ไม่กล้าถ่ายใกล้นะ แม่ดาก็กลัวเหมือนกัน อีกฝั่งนะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ย